แทบลืมมองวิวดีเจต้นหอมเปิดภาพนอนแช่อ่างอาบน้ำอวดผิวขาวจั๊วะช่วงนี้หน้าตาสดใสสวยขึ้นอีกแล้วสำหรับสาวอารมณ์ดีดีเจต้นหอมศกุนตลาก็ไม่รู้ว่าเพราะเรื่องหัวใจกำลังจะเป็นสีชมพูหรือเปล่าหลังจากมีหนุ่มรุ่นน้องที่ชื่อลงมาเป็นคู่จิ้นใหม่กับต้นหอมซึ่งแฟนๆก็ลุ้นมากอยากให้ขยับมาเป็นคู่จริงและไม่ใช่แค่ความสวยแต่ความแซ่บของดีเจต้นหอมก็มีมาให้เห็นเหมือนกันอย่างภาพล่าสุดที่โพสต์ลงอินสตาแกรมกับภาพสุดชิลที่ดีเจต้นหอมเช็คอินที่เชียงใหม่นอนแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำแต่งานนี้ทำเอาแทบลืมมองวิวสวยๆด้านหลังเพราะดีเจต้นหอมเผยผิวขาวจั๊วะแม้จะเห็นไม่เต็มตัวแต่บอกเลยว่าสวยเต็มตาทำเอาเพื่อนๆแฟนๆกดไลค์และคอมเมนต์กันเยอะมากเช่นงามมากปี้ชะโงกหน้ามองละหนึ่งลุกหน่อยแม่นี่มันอ่างหรือหม้อต้มยำพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดและต้นหอมนวลนางในอ่างน้ำเกณฑ์ลูกเรือมาทุกอ่างแพรบแซบไม่แผ่วเลยไม่แซบแต่อร่อยค่ะแม่ไม่หอมไม่เผ็ดเด็กกินได้เอ้ยว่าไม่ได้สวยมากนะรูปนี้สวยมากเลยค่ะแซบหรือเปล่าไม่รู้ที่แน่ๆไฟลุกเลยค่ะขอขอบคุณภาพดีเจต้นหอมภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ